สวัสดีทุกคนวันนี้เราออกเดินทางได้เย้ เรากำลังจะไปนอนบ้านกลางน้ำกันคืนนี้ที่มันกำลังจะจม โอเคได้เลย
เย้น้องทำอะไร หลับแล้วเหรอ
หลับแล้ว โอ้โนน้องหลับแล้วเหรอ
อ๋อไม่ใช่พี่ฉลามกลัวแดด พี่ฉลามหลบแดด น้องยิ้มหวานหน่อย
โอ้ยนกเต็มเลยเดี๋ยววันนี้ให้อาหารนกกันไหม ถึงแล้ว สุดยอดไปเลยครับนี่เดี๋ยวเราเดินสะพานเนี่ยเดินขาสามร้อย
นี่อะไรเดินเข้าไปเหรอ
เดินเข้าไปนิดนึงค่ะ
รถจอดเยอะอยู่นะ
ไปเร็วน้องๆถึงแล้วครับ ระวังตกนะระวังตกนะ
พี่พี่กรุงเทพชลบุรี
เนี่ยเดี๋ยวเรานอนเราเข้านี้ละมั้งเนี่ยเพราะว่าศาลเจ้าอยู่ข้างใน
เนี่ย รถรถเขาก็มาเยอะด้วยนะ
เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอนตรงนู้นกันบ้านกลางน้ำ พร้อมหรือยัง เดินเดิน พร้อมหรือยัง
ยัง
ใส่ใส่เสื้อชูชีพจะไปดำดูปะการังเหรอ
<laughs>
ใส่เสื้อชูชีพจะไปดำดูปะการังเหรอ
ก็อย่าเหยียบ
ต้องระวังนะสะพานสะพานไม้เป็นร่อง สะพานไม้เป็นร่อง อยู่นู่นคืนนี้เราจะไปนอนบ้านกลางน้ำขุนสมุทรจีนเขาบอกว่ามันกำลังจะจม อีกแป๊บเดียว เฮ้ย จระเข้ขึ้นมาทำไง พี่หลามอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตุ้ม สะพานมันโยกเยกนะโกจะบอกนะสะพานอะ สะพานมีรูนะเนี่ยดูดิ เดี๋ยวเวลาเดินระวังขาตกรูลงไปในสะพานนะรู้ไหมครับ ระวังขาตกรู รู้เปล่า มามาเดินตรงกลางดีกว่าค่ะมาเดินตรงกลางดีกว่าค่ะ ไปเลย ช่วยกันจูงอาม่านะ ดูนะข้างล่างขามันบุ๋มลงไปเลยนะ
เดี๋ยวเดินทีละคน กลัวหัก
ชัวร์เลยอย่าเพิ่งพร้อมกันเพิ่งไปพร้อมกันเดี๋ยวหัก มาม่ามาม่าไปก่อนแล้ว อย่าเพิ่งไปพร้อมกันเดี๋ยวหัก มาม่ามีโยกด้วยอะ ฉลามมาอาม่าแกล้งแล้วอาเฮ้ยหลาม เฮ้ยหลาม ฉลาม เฮ้ย โธ่ทำให้เสียวแค่นิดเดียว ทางเดินทางดีแล้ว <laughs> ไปเลย
ลมแรงๆพัดแล้วหล่นเหมือนกันนะเนี่ย
หล่นไหมคะ ฉลามหล่นหรือเปล่าเออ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 อะไร อะไรน้อง โหดูนกดิ มีนกเต็มเลย เดี๋ยวตอนเย็นเราให้อาหารนกกันไหม ให้อาหารนกกันไหม
ลูกนี้สวย
ตามไม่ทันเลยเหรอ พี่หามตามทันป่ะ หืม
ระวังตกคลองนะ
ระวังนะคะ ระวัง ระวังทุกคน
นี่ไม่ใช่คลองนะนี่เขาเรียกอะไร
น่าจะวังค่ะ
นะ
สไตล์แบบ
อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
บอดิน
เออบ่อ
ลุยเลยครับ ตอนนี้เรากำลังมาเดินป่าอยู่ครับ <laughs> เอออะไร
นี่ลำบากนะเนี่ย
เอออะไร เอออะไร
ลำบาก
เอออะไร เอ้า ตอนแรกหมาม้ายังกระโดดโยกอยู่เลยอยู่ ถึงแล้วครับ เย้ เย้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  หมาม้ามาถึงหมาม้าบอกขอไหว้ก่อนเลย ถึงแล้วครับ คืนนี้เราจะนอนนี่กันนะครับ
หมาเข้าไม่ได้
ถึงแล้วนะ ฉลามมาหาโกปู ถึงแล้วครับ มีไก่ด้วย
อ๋อนี่สองคนนั้นมาด้วยนะ
มี ปลาด้วย ฮะ
สองคนนั้นมาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่เลย
คันแลนกับใครนะ จำไม่ได้
มามารู้จักไหม
ไม่รู้จัก
สองคนนี้ดัง ไปเร็วลุย
เดี๋ยวเขารอมา อาฉลามตามกระปูไป เอาโดนอะไรกัดแล้ว ฟันไปเดินไปหาตามกระปูไป
มีเรือ
มีเรือ บ้านขุนสมุทรจีนอีโฮมสเตย์
มามาพาไปอันเนี้ย
ฮะ
พามามาพาไปอันเนี้ย
มาพาไปอันไหน แบบนี้เลยเหรอ
ใช่
ชอบไหมอ่ะ
ชอบ
ชอบเหรอตกน้ำหรือเปล่า
แม่แม่ตาเชื่ออยู่
อย่าให้ตกนะรู้ไหม
มามาพาไป
ห้องไหนเขาบอกให้เรามาที่นี่เหรอ นวันลองตกนะนวันกูที่จับมันแน่นะฉลามกลัวหมา อ้าวพี่หมา เฮ้ย <laughs> วานอย่าเหยียบหมานะหมากัดเลยนะ อาม่าเดินได้ไหมคะ อาม่าเดินมาหมาวิ่งเลย
ไม่เห็นนะว่าเจไม่เห็นนะว่าเจ
เฮ้ยนวันจะเตะพี่หมาได้ยังไง ถึงบ้านเราแล้วเย้
บ้านเราแล้ว
ถึงบ้านเราแล้วเย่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 
เราเก็บหอยไว้ด้วย เราเก็บหอยไว้ด้วย
นวันลองตกน้ำ
ระวังตกน้ำ
นวันเก็บหอยมาด้วย รอแป๊บนึงเอาเก้าอี้นั่งให้หมาม่าก่อนเดี๋ยวหมาม่าไม่ไหวแล้ว
ต้องถอดรองเท้า คือฉี่ไม่ไปกิน
หมาม่าบอกว่าขอไปกินหูฉลาม
ไหนเออมีก๊อกล้างมือ
ทุกคนนี่ไงห้องนอนอยู่นี่มาดูสิ มาดูเร็ว ทุกคนมาดูเร็ว เปิด ห้องนอนเราอยู่นี่ไง เห็นไหมเห็นไหม อ้าวระวังตกน้ำนะ ระวังตกน้ำนะครับ อาวัน
มีกระติกนึงให้ด้วย ตั้งไว้ให้เลยถ้ามีคนมา
นาวานครับ นาวานมาถึงนาวานก็กินน้ำแข็งแล้วเหรอครับ
นั่นล้างมืออย่างอะกินน้ำแข็งตะกี้หยิบนู่น
นั่นไง นั่นไง ไปล้างมือเลยเร็ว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 
ได้เหรออาม่า
เร็ว
ล้างมือสกปรกอ่ะ
ลองนอนดิครับ นอนดิ โอ้โห นอนได้ไหมสรุป ตุ๊กแก อยู่ตรงตรงนู้นหน้าต่าง อย่าเดินเข้าไปนะ มีจริงๆ ตัวใหญ่มาก โกออกแล้วนะ โกออกแล้วนะ อ่ามีอะไรครับ
หอย
มีหอย น้องกินหอยได้ไหม ได้ นั่นทำอะไรอ่ะ พี่หลา ไม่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 ทุบหัวกันนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทุบกันนะครับ ไม่ทุบกันนะครับ
อยู่ครบเมื่อกี้แม่ก็อยู่
คืนนี้เราจะนอนที่นี่กันและเรากำลังจะไปหา ร้านค้าที่อยู่ในหมู่บ้านกลางน้ำ ชุมชนท่องเที่ยวบ้านขุนสมุทรจีน เขาบอกทางนี้คือทางที่จะ ไปซื้อของชำ เราจะต้องผ่านฝูงหมา ชัวร์หรือเปล่าเนี่ย และร้านขายของชำอยู่ข้างหน้า เดินฝ่าฝูงหมา ไปซื้อขายของชำ ชัวร์หรือเปล่าเนี่ย และนี่คือชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน เขาบอกเราว่าอยู่ บ้านสีเหลืองเสาไฟสุดท้าย ฮัลโหล เมื่อทุกคนอยากกินขนมและผลไม้กลางดึก หน้าที่เราคือต้อง เดินเข้าไปหาร้านขายของ ที่อยู่ กลางเกาะ โอ้ เราต้องรีบกลับให้ทันพระอาทิตย์ตก สุดๆ เขาบอกว่าอยู่บ้านหลังสุดท้าย ที่มีเสาไฟสุดท้ายสีเหลือง บ้านหลังนี้ละมั้ง สีเหลือง สีเหลืองหลังสุดท้ายขายของชำ ไม่ใช่ อ๋อใช่ ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ร้านขายของชำปะคะ ใช่ร้านขายของปะคะ
ไม่ใช่ค่ะต้องเดินไปตรงนั้นค่ะ
อ๋อเดินไปอีกค่ะ
บ้านหลังสีสุดค่ะบ้านหลังสีเหลืองครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไม่หน่อยตรงนี้ตรงร้านมีเพลง
อ๋อได้ขอบคุณค่ะ ยังไม่ถึง สบายใจในที่สุดเราก็ได้ขนมกินคืนนี้กันแล้ว
ฉลามเดี๋ยวตกน้ำถ้าฉลามจะออกไปต้องใส่ชุดอีกนะ
นอนมุ้งกันเหรอครับวันนี้นอนมุ้ง
นอนมุ้งครับนี่ไงก็ปุ้ม
นอนมุ้งครั้งแรกในชีวิตของพวกผมครับ
นอนมุ้งแล้วก็รูเยอะ
<laughs> นอนเลยครับนอนนอน ไหนครับ ก็ปลามันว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 นเดี๋ยวมันก็เป็นทางวนวนวนไง วนวนวนครับ
ตะวัน
ไอ้วันตกน้ำโอ้
เข้ามาเดี๋ยวนี้เลย
Wake up Wake up Wake up เช้าแล้วครับ ทุกคน wake up Wake up ครับเช้าแล้ว Wake up ครับ Wake up Wake up ครับ Wake up Wake up ครับ Wake up ครับ Wake up เขากลับกันหมดโฮมสเตย์แล้ว <laughs> บ้านเรายังไม่ตื่น มามาสวัสดีค่ะ
ตีห้า
มาตื่นทีสี่ครึ่ง
ใครๆเขาก็ตื่นกันเลยบ้านเนี่ยนอน
เขานั่งคุยกันหมดเลย
ได้ยินได้ยินมามานั่งคุยกับข้างบ้านตลอดเลย นี่หมากระเป๋าหรือเปล่าเนี่ย หมากระเป๋าหรือเปล่า เฮ้ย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  เฮ้ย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 ยิ้มหวานเลยเหรอ ยิ้มหวานเลยเหรอยิ้มหวานเลยเหรอ นี่เลยเหรอ เฮ้ย bye bye ครับกลับบ้านแล้วครับ นาวานครับ
อยากไปเที่ยวต่อ
ไปเที่ยวต่อโอเคดูหน้านาวานเดี๋ยวดูหน้านาวานยิ้มหวาน bye bye ครับ bye bye
ไปไหนต่อ
bye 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 บอก bye bye
ไปไหนต่อ